สวัสดีเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง ยายมองสิพามาเบิ่งหยัง นี่คือดอกมรกตเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ละกระถางที่ยายมองปลูก เขาออกสองดอกละจ้ะพี่น้อง กระถางนี่ก็สองดอกจ้ะ เขาบอกว่า การที่ผู้ใดก็แล้วแต่ที่ปลูกไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคล กวักมรกต ถ้าเขาออกดอกแล้วก็มีใบสิบเก้าใบ ยี่สิบเอ็ดใบ สามารถขอโชคขอลาภ สิเป็นคนโชคดี ได้โชคได้ลาภ เขาสิกวักเงินกวักทอง กวักทรัพย์เข้าบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง ยายมองสิบอกว่าสองกระถางนี่ยายมองปลูกจากใบหนึ่งใบเลยจ้ะ ยายมองตัดใบจากนี่จ้ะพี่น้อง แล้วยายมองก็เอาชะ เอาชำลงในดินทรายเนาะ พอเขาเกิดหัวเกิดราก ยายมองก็เลยเอามาชำลงในกระถาง บัดนี้ตัวนี้ชำจากหนึ่งใบจ้ะพี่น้อง กระถางนี่ก็ชำจากหนึ่งใบ ซึ่งตั้งแต่ยายมองปลูกมา ยายมองบ่ทันเคยเปลี่ยนกระถางให้เขาจักเทื่อเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ยายมองสิพามาเบิ่งจ้ะพี่น้อง เนี่ย ยายมองสังเกตว่าตัวเนี่ยเขาออกดอกไปแล้วหนึ่งดอกเนาะจ้ะตัวเนี่ย นั่นล่ะ แล้วก็ยายมองลองมานับใบเขาเนาะ พานับใบเด้อ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ตัวนี้สิบเก้าใบจ้ะพี่น้อง ส่วนดอกล่าสุดนี่ ที่เขาออกดอกนี่ ตัวนี้ก็สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดใบจ้ะพี่น้อง ส่วนกระถางนี่ที่เขามีดอกเนาะ เดี๋ยวยายมองสิพานับว่าเขาได้จักใบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ส่วนตัวนี้ได้ยี่สิบจ้ะพี่น้อง ส่วนดอกใหม่ล่าสุดที่เขาออกนี่ก็คือ เดี๋ยวยายมองสิพานับเนาะจ้ะพี่น้อง สอง สี่ หก แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ใบจ้ะพี่น้อง เขาว่าถ้ากระถางใดที่กวักมรกตเขาออกดอก แล้วมีสิบเก้าใบ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดใบ สิมีโชคมีลาภ สิโชคดี ให้จุดธูปเนาะจ้ะพี่น้อง เขาว่าให้จุดธูปเก้าดอก แล้วก็ให้วางกระถางนี่อยู่หน้าบ้าน แล้วก็จุดธูปเก้าดอก ให้ดีที่สุดให้จุดธูปยามมื้อเช้าที่เราตื่นขึ้นมาเนาะ เขาก็ให้สวดมนต์นะโมตัสสะสามเทื่อว่าซั้นเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็มันสิมีคาถาเงินล้าน คาถาเรียกเงินเรียกทรัพย์ของสำนักใดก็ได้จ้ะพี่น้อง เราก็สวดมนต์ เราก็ขอกวักมรกตเนาะ แต่ว่าอย่าลืมเขาว่า อ่า อย่าลืมเอาด้ายสีแดงมาผูก หม้องที่ อ่า หม้องที่เขามียี่สิบเอ็ดดอก ยี่สิบดอก แล้วก็ หรือ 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 ผ้าสามสี ผ้าเจ็ดสี เอามาผูกรอบรอบกระถางก็ได้จ้ะพี่น้อง แล้วก็ผู้ลางคนบ่ได้สวดมนต์เนาะ แต่ว่าขอเขา ขอเขาก็ได้จ้ะพี่น้อง ผู้ลางคนก็ให้หาแป้งมาทาเนาะจ้ะพี่น้อง เออ ลูบตามใบรึเช็ดตามใบ นั่นล่ะ ถ้าเขาให้โชคให้ลาภ เขาสิมีตัวเลขอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ย ยายมองก็บ่ทันได้ขอจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นนี่ก็วันที่สิบหก มื้อนี้ยายมองถ่ายวันที่สิบห้าเมษายนเด้อจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นก็วันที่สิบหกเนี่ย โอ้ ยายมองต้องโชคดีแน่นอนเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายมองต้องเสี่ยงโชคแหน่จักหน่อย ขอให้รับทรัพย์เฮงเฮงรวยรวยในวันสงกรานต์ปีนี้เด้อจ้าทุกคนเด้อจ้าพี่น้อง หมู่เฮาเจ้าข้อย เอฟ ซี ของยายมองก็ได้ อันน่ะคลิปนี้ยายมองก็ถือโอกาส สุขสันต์วันสงกรานต์ สวัสดีปีใหม่ไทย ขอให้เพื่อนๆทุกคน เอฟ ซี ทุกคน ขอให้พบแต่ความดี และมีความสุข ขอให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง เฮงๆรวยๆกันทั่วหน้าเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้ยายมองกะขอไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ขอให้โชคดี มีเงินมีทอง เฮงๆกันทุกคน ร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้า สวัสดีจ้า